One Day Trip เที่ยวอยุธยาไหว้พระ เช็คอินคาเฟ่สุดเก๋ ทานอาหารมิชลินริมน้ำ สำหรับทริปนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวไหว้พระเสริมสิริมงคลกันที่อยุธยาค่ะ เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีโบราณสถานทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ เต็มไปด้วยวัดเก่าแก่มากมาย ที่พร้อมต้อนรับให้พุทธศาสนิกชนได้เข้ามาสักการะกันค่ะ มาพร้อมกับคาเฟ่สวยๆ บรรยากาศดีๆ ที่น่าไปถ่ายรูปเช็คอินกัน รวมไปถึงร้านอาหารขึ้นชื่อที่ได้รางวัลมิชลินไกด์ที่รสชาติอร่อยมากๆเลยค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปตะลุยกัน สำหรับที่แรกที่เราจะพาไปเช็คอินนั่นก็คือ ร้านอาหารร้านก๋วยเตี๋ยวเรือป้าเล็กที่ได้รับรางวัลมิชลินไกด์บิบกูมอง
อันนี้เราสั่งมาเป็นเส้นเล็กนะคะ ดูจากตรงนี้ก็คือมีความเหนียวนุ่มมาก เหนียวนุ่มมากแบบไม่ต้องปรุงก็อร่อยแล้ว
ทานอาหารเติมพลังกันไปแล้ว เราเดินทางไปต่อกันดีกว่าค่ะ วัดแรกที่เราจะไปเช็คอินนั่นก็คือ วัดมหาธาตุ วัดนี้สร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งชัยชนะเหนือกรุงละแวก โดยจำลองแบบมาจากปราสาทนครวัด
ก็สำหรับตรงนี้นะคะก็จะเป็นไฮไลท์ของวัดมหาธาตุนะคะนั่นก็คือเป็นพระเศียรของพระพุทธรูปหินทรายนะคะที่ถูกต้นโพเนี่ยล้อมไว้นั่นเองค่ะซึ่งสันนิษฐานว่าพระเศียรเนี่ยถูกตัดออกแล้วก็ตกมาอยู่ที่ต้นโพต้นนี้นะคะแล้วก็พอรากเขาขึ้นเนี่ยก็คือพระเศียรก็เลยเข้าไปอยู่ในต้นโพโดยปริยายนั่นเองค่ะใครมาบริเวณนี้เนี่ยจะต้องมานั่งนะคะก็คือเขาไม่อนุญาตให้ยืนเพื่อแบบเป็นการแสดงความเคารพนั่นเองค่ะ
เดินทางมากันต่อ พักเหนื่อยคลายร้อนกันที่กระซ้ายคาเฟ่ ตัวร้านโดดเด่นในสไตล์โมเดิร์นทรงกล่อง แต่เพิ่มความเก๋และเอกลักษณ์ให้น่าสนใจ ด้วยการกรุผนังอิฐแดง ให้ได้กลิ่นอายคล้ายเจดีย์ซึ่งก็ดูเข้ากันดีกับ location ความเป็นเมืองเก่าของอยุธยา
ซึ่งเมนูแรกนะคะก็คือข้าวไข่ข้นปลากระพงพริกเกลือนั่นเองค่ะ อืมอร่อยมาก เค้กมะพร้าวค่ะโหมีความเนื้อแน่นมาก เข้มข้นมากอะเป็นช็อกโกแลตที่เข้มข้นมากๆใครที่ชอบบราวนี่เนื้อหนึบๆนะคะจะต้องชอบเมนูนี้มากๆแน่เลย
ทานอาหารถ่ายรูปที่คาเฟ่กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราเดินทางกันต่อไปที่วัดใหญ่ชัยมงคล
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่วัดใหญ่ชัยมงคลนั่นเองค่ะซึ่งจุดเด่นของวัดนี้นะคะก็คือเจดีย์ชัยมงคลที่อยู่ข้างหลังเรานี่เองค่ะก็คือเป็นเจดีย์ที่สูงแล้วก็ใหญ่มากๆนะคะซึ่งเจดีย์นี้เนี่ยเขาบอกว่าสร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์สถานในการรบชนะของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะที่รบชนะฝั่งหงสาวดีนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่าค่ะเห็นบันไดก็ค่อนข้าง ท้อใจนิดนึงแต่ว่าเรามาถึงแล้วเราก็ต้องขึ้นไปนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปข้างในกันนะคะทุกคนซึ่งข้างในเนี่ยเป็นพระประธานของวัดใหญ่ชัยมงคลก็คือพระพุทธชัยมงคลนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่บริเวณของพระพุทธไสยาสน์นั่นเองค่ะเป็นนอนแล้วก็มีการห่มจีวรเนี่ยทั้งองค์เลยตัวพระพุทธองค์เนี่ยจะเป็นสีขาวนะคะซึ่งตอนนี้เขาก็เชื่อกันว่าถ้าเกิดว่าทำบุญห่มจีวรเนี่ยก็คือจะช่วยสะเดาะเคราะห์ได้นั่นเองค่ะ
เที่ยวชมไหว้พระกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ถึงเวลาของอาหารเย็นกันแล้วค่ะวันนี้เราเลือกทานอาหารกันที่บ้านป้อมเพชรเป็นร้านอาหารที่อยู่ท่ามกลางบรรยากาศสบายๆตกแต่งอย่างเรียบง่ายโดดเด่นด้วยโทนสีสบายตารวมถึงการเลือกใช้เฟอร์นิเจอร์ไม้และการ create นำชนังเครื่องมือสานมาออกแบบภายในร้านอาหารทำให้เราสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นเหมือนการนั่งทานอาหารที่บ้าน
เริ่มจากเมนูที่พลาดไม่ได้นะคะก็คือกุ้งแม่น้ำย่างหางสะเดาน้ำปลาหวานนั่นเองค่ะนี่ทุกคนดูหัวมันกุ้งสิแบบอือหือโอ้โห น่ากินมาก เนื้อกุ้งแน่นมากเลยนี่ ขอตัวไปทานข้าวกันนะคะ มาถึงอยุธยาทั้งทีนะคะจะไม่แวะซื้อโรตีสายไหมกลับไปก็คงไม่ได้นะคะอันนี้เราก็เลยมาแวะซื้อโรตีสายไหมกันนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปสั่งกันค่ะเอาชุดห้าสิบสองชุดค่ะ
ห้าสิบสองหนึ่งร้อยค่ะน้อง
นี่ค่ะ
นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ได้มาแล้วนะคะทุกคนแป้งยังร้อนๆอยู่เลยอะ ไปค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนกับทริปสบายๆที่เราพาไปเช็คอินกันที่อยุธยาใกล้กรุงเทพเดินทางสะดวกแถมยังมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายและยังได้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตะลุยคาเฟ่ถ่ายรูปเช็คอินร้านอาหารมิชลินถือเป็นทริปที่ดีต่อใจมากๆ